ปฐมกาลบทที่ 33 ยาโคบพบเอซาว ยาโคบเงยหน้าขึ้นดูก็เห็นเอซาวกำลังมาพร้อมกับชาย400คน ยาโคบจึงแบ่งลูกๆให้เลอา ราเชล และสาวใช้ทั้งสอง เขาให้สาวใช้กับลูกๆอยู่ข้างหน้า ถัดมาเลอากับลูกๆ ส่วนราเชลกับโยเซฟอยู่ท้ายสุด ตัวเขาเองเดินออกหน้าไปก่อน โน้มตัวลงถึงดิน7 ครั้ง จนเข้ามาใกล้พี่ชายของเขา แต่เอซาววิ่งออกไปต้อนรับ กอด และซบหน้าลงที่คอจูบเขา ต่างก็ร้องไห้ เมื่อเอซาวเงยหน้าขึ้น และเห็นพวกผู้หญิงกับลูกๆ จึงถามว่า คนเหล่านี้ที่อยู่กับเจ้าคือใคร ยาโคบตอบว่า คือลูกๆที่พระเจ้าประทานแก่ผู้รับใช้ของท่าน แล้วสาวใช้ทั้งสองคนกับลูกๆก็เข้ามาใกล้ และโน้มตัวลงถึงดิน เลอากับลูกๆของนางก็เข้ามาใกล้ด้วย และโน้มตัวลงถึงดิน ที่สุดโยเซฟและราเชลก็เข้ามาใกล้ และโน้มตัวลงถึงดิน เอซาวถามว่าผู้คนและฝูงสัตว์เหล่านี้ทั้งหมดที่เราพบนั้นสำหรับอะไร ยาโคบตอบว่าเพื่อข้าพเจ้าจะได้รับความโปรดปรานจากนายของข้าพเจ้า เอซาวพูดว่าน้องเอ๋ยข้ามีมากมายอยู่แล้ว เก็บของของเจ้าไว้เองเถิด ยาโคบตอบว่าไม่ได้ขอได้โปรดเถิด ถ้าท่านโปรดปรานข้าพเจ้าแล้ว ขอรับของกำนัลจากมือข้าพเจ้า เพราะแท้จริงเมื่อข้าพเจ้าเห็นหน้าท่าน ก็เหมือนเห็นพระพักตร์ของพระเจ้า เพราะท่านต้อนรับข้าพเจ้าอย่างดี ข้าพเจ้าขอท่านรับของขวัญที่นำมาให้ท่าน เพราะพระเจ้าทรงกรุณาข้าพเจ้า และข้าพเจ้าก็มีพอเพียงแล้ว ท่านอ้อนวอนเอซาว เขาจึงรับไว้ เอซาวพูดว่าให้เราออกเดินทางไปกันเถิด ข้าจะนำหน้าเจ้า แต่ยาโคบตอบเขาว่า นายของข้าพเจ้าย่อมทราบอยู่แล้วว่าลูกๆนั้นอ่อนแอ และฝูงแพะ แกะ และโคที่มีลูกอ่อนยังกินนมอยู่ ถ้าจะต้อนให้เดินเกินไปสักวันหนึ่ง ฝูงสัตว์ก็จะตายหมด ขอนายของข้าพเจ้าล่วงหน้าผู้รับใช้ของท่านไปก่อนเถิด ข้าพเจ้าจะตามไปช้าๆ ตามกำลังของสัตว์ซึ่งอยู่ข้างหน้าข้าพเจ้า และตามกำลังของลูกๆ จนกว่าข้าพเจ้าจะไปพบเจ้านายของข้าพเจ้าที่เสอี เอซาวจึงกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้นขอให้บางคนที่มากับเราไปกับเจ้า ยาโคบตอบว่าไม่จำเป็นเลย ขอแต่เพียงให้ข้าพเจ้าได้รับความโปรดปรานจากนายของข้าพเจ้า ในวันนั้นเอซาวก็กลับไปถึงเสอี ส่วนยาโคบเดินทางไปถึงสุคต เขาสร้างบ้านอยู่ที่นั่น และสร้างเพิงให้ฝูงปศุสัตว์ของเขา ฉะนั้นเขาจึงเรียกที่นั้นว่าสุคต ยาโคบไปถึงเชเคม ยาโคบเดินทางจากปัดดานอารัมมาถึงเมืองเชเคม ในดินแดนคานาอันอย่างปลอดภัย เขาตั้งเต็นท์อยู่หน้าเมืองนั้น ยาโคบซื้อที่ดินแปลงที่ตั้งเต็นท์อยู่นั้น จากบุตรชายของฮาโม บิดาของเชเคม เป็นเงิน100แผ่น ยาโคบสร้างแท่นบูชาที่นั่น เรียกแท่นนั้นว่าเอลเอโลเฮอิสราเอล